มาแล้วค่ะ ลูกชิ้นเด้งๆฝีมือภาเปีย Life Story จากประเทศ Norway นะคะ ทำลูกชิ้นกินเองจ้าทุกคน เห็นไหมมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นทำเองนะคะ โอ้น้ำแซ่บๆเลย น้ำก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ ลวกหมูแล้วจ้ะ หมูน้ำตกมาเนี่ย วุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวมาทำกินกันจ้า โอ้ หิวหลาย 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 เครื่องปรุงแน่นๆเลย ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวเครื่องแน่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอนนะคะ เพิ่งตื่นนอน อ้าวไหนหนัง มาแล้ว ตื่นมากินนะคะ หิว วิถีคนทำงาน เวรดึก เวรดึก ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทำเองนะคะ อร่อยแซ่บๆนะคะ อุ้ย กินด้วยชุดนอนนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวที่ได้นอนต่ออีกเพราะว่า เอ้า เพราะว่าที่ต้องทำงานทั้งอาทิตย์นะคะทุกคน มา ไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมเจียวเนาะ เพราะว่าไม่อยากกินเนาะ เราไปทำงานเนาะ กลัวเพื่อนร่วมงานเหม็น ถั่วงอกทำเองนะคะ ถั่วงอกมา ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้ง อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม อร่อย อร่อย ลูกชิ้นดูสิ โอ้ จัมโบ้เลย กินลูกชิ้นตัวเอง ลืมพริกไทย อืม อร่อยมาก ครับ พริกไทยเยอะๆ อืม น้ำซุปอร่อย อืม หมูลวก อร่อยนิ่ม อืม มาเลย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ไปทำงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นอาทิตย์ที่ทำงานเต็มๆเลยนะคะทุกคน ต้องกินแล้วก็นอนแล้วก็ไปทำงานนะคะ อืม อืม เผ็ด เผ็ดจังเลย อร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กินแล้วก็นอนแล้วก็จะได้ไปทำงานนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย